สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องแอปอีกแล้วค่ะ วันนี้เลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ทุกคนตามหากันแน่นอนค่ะสำหรับ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 DDI VGS ของ Isuzu นะคะ คันนี้เป็น 4 Wheel Drive 4x4 นะคะ ท็อปสุดในรุ่นของเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าทุกคนนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ตามแอปกันมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่สีสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีแดงมะเหมี่ยวนะคะ เลือดหมูหรือว่าแล้วแต่ทุกคนจะเรียกเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าของจริงเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ สีนี้สดมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวรอบรถไปพร้อมกับแอปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ขับได้ทั้งทางตรงทางเรียบขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราค่ะ W นะคะ จัดแต่งนะคะมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยว่าแต่งครบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ คันนี้เป็น V-Cross ค่ะ D-Max นะคะ มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรายก 2 นิ้วมาให้คุณลูกค้าเลยค่ะ ออกรถมือสองกับเรานะคะ บอกเลยว่าแต่งเหมือนรถเลยนะคะ รถใหม่อาจจะแต่งไม่เท่าเราก็ได้นะคะ บอกเลยว่าเราแต่งจัดเต็มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูล้อกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าล้อเนี่ย เราทำมาให้คุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ เบิกใหม่เลยค่ะ เบิกใหม่4ล้อเลยนะคะคันนี้สำหรับล้อแม็กของเขานะคะ จะเป็นล้อแม็ก Oasis นะคะ แล้วก็ยางก็เบิกใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ เป็นยางนะคะ 265/75 R16 นะคะ ตัวนี้เป็นยางCrosswindค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ โช้คค่ะ โช้คนะคะ จะเป็นโช้ค Profender ค่ะ ยก 2 นิ้วเลยนะคะกันนี้ทรงสวยมากๆเลยนะคะ ทรงนิยมค่ะ ยก 2 นิ้วนะคะ 4x4 4 Wheel Drive เลยนะคะ ขับไปไม่ต้องกลัวเลยค่ะ บุกเขาลงห้วยได้หมดนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยค่ะ คันนี้เรามีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z Prestige นะคะ หรือเรียกว่า ZP ก็ได้นะคะ ZP นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 DDI VGS นะคะ ดูรอบๆรถรอบๆคันกันนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แต่งเบิกใหม่หมดนะคะ ทั้งแม็กทั้งยาง ครบชุดสีเส้นนะคะ โช้ค Profender นะคะ ล้อแม็ก Oasis ยางCrosswindใหม่หมดทุกอย่างเลยนะคะ บอกเลยว่า W ของเราแต่งเต็มจัดเต็มให้คุณลูกค้าแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวภายในรถกันบ้างนะคะรีวิวภายในรถของ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้เป็นแบบเปิดแคปนะคะ นี่บอกเลยว่าข้างนอกสวยแล้ว แต่ข้างในว้าวมากกว่าอีกนะคะ บอกเลยว่าเขาแต่งเจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดี แล้วก็แต่งมาให้คุณลูกค้าจัดเต็มเรียบแล้วนะคะ มา present กันที่เบาะกันเลยดีกว่านะคะ ขอนำเสนอมากเลยสำหรับเบาะจะแต่งแบบสไตล์ two-tone นะคะ แดงดำค่ะ ตัวนี้นะคะแต่งแบบสวยมากๆเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังแต่งมาใหม่เลยค่ะ แดงดำเลยนะคะ แล้วก็พรมเราก็แดงเข้ากับรถมากๆ แดงดำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ นี่ไฮไลท์ของเขานะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องเสียงให้ดูเลยนะคะ บอกเลยว่าแต่งเครื่องเสียงมาแล้วค่ะ นี่ เครื่องเสียงนะคะกระหึ่มมากๆเลยนะคะ แต่งจัดเต็มมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าใครที่รักในเครื่องเสียงนะคะ แอปแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยของเขาค่ะ จะเป็นแบบ multifunction นะคะ ตัวนี้มีปุ่มโทรออกโทรเข้ารับสายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงเลื่อนเพลงนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ multifunction นะคะของเขาค่ะ แล้วก็ คอนโซลของเขานะคะ ก็มีแอร์แบ็กนะคะ คู่หน้าค่ะ แล้วก็ระบบเบรก ABS นะคะ ตัวนี้ค่ะ ฟังก์ชันของเขาค่ะคันนี้มี Navigator ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันของเขาออกจากครบครันเลยค่ะบลูทูธนะคะ USB นะคะ เสียบได้หมดเลยค่ะ นี่เกียร์ 4นะคะ เกียร์ 4 จะอยู่ตรงนี้ค่ะ 4 wheel drive นะคะคันนี้ เหมาะสำหรับทุกอย่างนะคะสำหรับเข้าสวนหรือว่าทางเรียบนะคะ แต่งซิ่งแบบสไตล์ออฟโรดนะคะ ก็ได้หมดเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ และที่สำคัญสวยทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ แอปยกให้ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ค่ะ เรามารับชมห้องเครื่องของ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้กันบ้างนะคะ ตามแอปมาเลยค่ะ นี่ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ จะต้องเป็นหญิงแกร่งค่ะ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะของ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ DDI VGS นะคะของ Isuzu เลยค่ะ Turbo นะคะ Isuzu DDI VGS Turbo เลยค่ะ เครื่องนะคะบอกเลยว่าเป็นเครื่อง 3,000 เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ ถึงใจค่ะ ลุยไหนได้หมดทางตรงทางเรียบขึ้น เข้าสวนออฟโรดนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยได้หมดเลยนะคะ ดูน็อตเนิร์ดได้นะคะ ไม่ขยับค่ะ เพราะรถของเรานะคะ ประกันหลังการขายทุกคันค่ะ ไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะคะ รถของเราเป็นรถบ้านแท้ๆเลยค่ะ รับประกันได้เลยนะคะ ลูกค้าซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถบ้านรถสวยรถดีไปแน่นอนนะคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รับชมรีวิวภายนอกรถภายในรถ แล้วก็ตัวห้องเครื่องกันไปแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ ทั้งสายออฟโรดสายเข้าสวนหรือว่าสายทางตรงนะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์ทุกคันทุกคนแน่นอนนะคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นตัว V-Cross นะคะ 3,000 DDI VGS Turbo นะคะ ตัวนี้ตัว Z Prestige นะคะ ท็อปสุดของตัวแคปเกียร์ธรรมดาเลยค่ะ เป็นปี 2012 นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากสำหรับของแถมที่เราให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีพ่นกันสนิมใหม่หมดเลยนะคะ ช่วงล่างเราพ่นกันสนิมให้ลูกค้าใหม่หมดเลยค่ะ แล้วก็ยางเบิกใหม่4เส้นเลยนะคะ ยางของ Crosswind นะคะใหม่หมดนะคะ แล้วก็แม็ก Oasis ใหม่หมดเลย เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเบิกใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวโช้ค Profender ยก 2 นิ้วนะคะ ทรงสวยนะคะ ทรงนิยมเลยค่ะ ลูกค้ายก 2 นิ้วกำลังดีนะคะ ไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็น ทรงนิยมนะคะสำหรับยก 2 นิ้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max V-Cross นะคะ ฝากช่องทางการติดต่อของเราไว้หน่อยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ W Used Car ของเราฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ให้เพจเราด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ W รถบ้านมือสองนะคะ ฝากกดไปติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะ เรานะคะทาง W ของเราจะลงคลิปใหม่อยู่ตลอดนะคะ จะมีรถให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ มากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ โดยเฉพาะสาย 4 wheel สายออฟโรดเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ใครอยากมีนะคะ ต้องมาติดตาม W ของเราไว้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ 0954188181 นะคะ แล้วก็ Line แอดนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เต็นท์ของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ แวะกันเข้ามาได้ค่ะ เต็นท์เราอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ อยู่ถนนเลี่ยงเมืองนะคะ เลยโลตัสมาประมาณ 300 เมตรค่ะ ติดกับช้างเฟอร์นิเจอร์นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ฝากแวะชมรถสวยๆได้เลยนะคะ เต็นท์ของเราจะสวยโดดเด่นเห็นแต่ไกลแน่นอนนะคะ วันนี้ค่ะแอปต้องฝาก Isuzu D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถาม inbox เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้แอปต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ